กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Perspective 4 ของเรานะครับ วันนี้เรามีมุมมองแฟนมวยชาวต่างชาติมานำเสนอ รีแมตช์อีกแล้ว รีแมตช์ครั้งที่ 3 การกลับมาพบกันของกันตะวันฉายกับโจ ณัฐวุฒิ ชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทครั้งนี้นะครับ ทั้งสองคนนี้จะเจอกันที่ประเทศอเมริกา ซึ่งเป็นถิ่นของโจ ณัฐวุฒิ จากเพจ Facebook ของ One Championship นะครับ ได้ออกมาโพสต์ถึงโปสเตอร์การรีแมตช์ครั้งที่ 3 ระหว่างกันตะวันฉายแล้วก็โจ ณัฐวุฒิ ซึ่งไฟต์แรกเนี่ยประชาชนที่ดูมวยเนี่ยเขาก็พร้อมบอกกันว่าเอ้ยโจ ณัฐวุฒิเนี่ยมีสิทธิ์ชนะตะวันฉายนะ แต่ก็โอเคละมันก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ พอไฟต์ที่2เนี่ยประชาชนเนี่ยทั้งคอมเมนต์ทั้งคนในสนามเนี่ยมองภาพเดียวกันเลยว่าโจ ณัฐวุฒิเนี่ยควรชนะ แต่กรรมการก็ตัดสินให้กันตะวันฉายเนี่ยชนะ หลังสัมภาษณ์ก็มีการสัมภาษณ์บอสชาตรีบอกว่าบอสชาตรีครับไฟต์นี้บอสชาตรีให้ใครชนะครับบอสชาตรีเขาก็บอกมาว่าโจ ณัฐวุฒิเนี่ยควรจะชนะ ซึ่งบอสชาตรีก็ยืนยันว่าแมตช์ที่3เนี่ยจะเกิดขึ้นแน่นอน พอจบหลังจากเหตุการณ์นั้นไปผ่านมาประมาณ 2-3 อาทิตย์ ONE Championship ก็ประกาศว่าจะมีการจัดรีแมตช์ครั้งที่ 3 ระหว่างโจกับตะวันฉาย ซึ่งบางมุมมองบางคอมเมนต์เนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าถ้าไม่น็อกตะวันฉายเนี่ยโจจะมีสิทธิ์ชนะไหม อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ หลังจากเรื่องนี้ได้มีการเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็ได้มีแฟนมวยชาวต่างชาติเข้ามาแสดงมุมมองหลากหลายมุมมอง ไปฟังกันเลยครับว่าพวกเขานั้นจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง จากมุมมองแรกเลยนะครับ กรรมการได้ผู้ชนะแล้วระหว่างตะวันฉายกับณัฐวุฒิก่อนเริ่มเกม มองต่อมาครับ จิตใจจะเอาตะวันฉายจากแชมป์ให้ได้เลยหรือไงวะ ก็ให้โจได้เต่าไต่ขึ้นมาเรื่อยๆก่อนสิ ซัดมวยแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว มองต่อมาครับ เอาน่าตะวันฉายและโจช่วยนำน็อกหนักๆหรือแม้กระทั่ง TKO มาให้ด้วย เพื่อให้คะแนนของคุณไม่ขึ้นอยู่กับกรรมการ มองต่อมาครับ นี่คือสิ่งที่ฉันรอคอยมานานมาก ในที่สุดไมควินก็ป้องกันเข็มขัดรุ่นแอมบิเวทของเขาได้ ต่อไปถ้าไมควินป้องกันเข็มขัดของเขาได้สำเร็จ เรามาดูส่วนที่ 2 ของแอมมี่อาราลิกันนะ เนื่องจากแอมมี่อาราลิชนะประมาณ 4 หรือ 5 ครั้งติดต่อกันโดยจบการแข่งขันนะ ตอนนี้หลังจากที่เขาพ่ายแพ้ต่อมาคีรินและเข็มขัดรุ่นไลท์เฮฟวีเวทกับอองลาในไม่ช้า มุมมองนี้เขาก็มาแสดงมุมมองเกี่ยวกับโปสเตอร์ของ ONE Championship นะครับ เพราะว่าไม่ได้มีแค่ตะวันฉายกับโจ ก็ยังมีการชิงแชมป์รุ่นที่น้ำหนักเยอะขึ้นไปอีกประมาณนี้ครับ มองต่อมาครับ รอบที่แล้วเชียร์พี่โจ ทนความระยำแฟนมวยโห่ตะวันฉายในเวทีกับพวกเพิ่งหัดดูมวย เม้นถากถางนักมวยไม่ไหว ไฟต์นี้เชียร์เจ้ากันมาแก่งแน่นอนครับ มุมมองต่อมาครับ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่โจจะได้ชิงแชมป์จากตะวันฉาย รู้แล้วว่าไม่มีไฟท์ที่ 4 ไฟท์ที่แล้วฉายดูจืดชืด เตะได้และหนักแต่ประหยัดเตะ คล้ายๆมีนัยยะให้ออกสูสี เพราะยังไงเสียถ้าสูสีแชมป์ยังอยู่ที่เดิม ฉายและโจเป็นตัวทำเงิน จึงให้มีไฟท์ที่ 3 ผมทำนายได้เลยว่าไฟท์ที่ 3 ฉายจะออกอาวุธหนักๆมากกว่านี้ เผลอๆอาจจะน็อกด้วยซ้ำ เพราะจะไม่มีไฟท์ที่ 4 แล้ว ฉายจึงไม่เกรงใจใคร ต้องรักษาแชมป์ให้ถึงที่สุด จำคอมเมนต์ผมไว้จะเป็นการวิเคราะห์ว่าถูกหรือไม่ มองต่อมาครับ ไฟท์นี้โจไม่เป็นรอง ต่อยในถิ่นพี่โจ ไปดูคลิปที่โจตอนต่อยในต่างประเทศถิ่นตัวเอง ต่อยน่ากลัวมาก ฝรั่งตัวใหญ่ที่พี่โจน็อกเป็นว่าเล่น ทรงมวยไม่เหมือนต่อยที่ไทย ยุคต่อยโหดมาก ต่อมาครับ หวังว่าโจ ณัฐวุฒิจะทำแบบเดียวกันที่เคยทำมาก่อน ชนะ 2 ไฟท์กับตะวันฉาย การตัดสินสำหรับการต่อสู้เหล่านั้นเป็นเท็จ มุมมองต่อมาครับ อีกครั้งต้องเตรียมความแข็งแกร่งของเขา และปรับปรุงการป้องกันของเขา ถ้าเขาไม่เปลี่ยนสไตล์ ชัยชนะราว 1 KO ของเขาสำหรับแชมป์และสตีล มุมมองต่อมาครับ แฟนบอลพม่าของเราไม่จำเป็นต้องคว่ำบาตร ONE Championship อีกต่อไป จนถึงตอนนี้ MMA รุ่น มิดเดิลวาไอคอนของเมียนมา และอดีตแชมป์รุ่น ไลท์เฮฟวีเวท อองลาอันไซ ยังไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ ดังนั้นเราจึงไม่ควรสนับสนุนเขาต่อไป มุมมองต่อมาครับ ภาค 3 นี้ ถ้าฉายไม่ขี้โม้หรือตั้งเป้าตัวเองเกินไป เหมือนภาค 2 ที่ผ่านมา ให้สัมภาษณ์แค่ดูบนเวทีก็แล้วกันครับ อะไรประมาณนี้ เหมือนให้สัมภาษณ์ทุกไฟท์ที่ผ่านมา ฉายจะไม่กดดันตัวเองเลย แล้วไฟท์ 3 นี้จะชนะขาดแน่นอนครับ FC ตะวันฉายแอนโจ มองต่อมาครับ โจเคยแพ้รอบ 1 รอบที่ 2 จะแพ้รอบที่ 3 ก็ไม่เห็นเป็นอะไร ไม่เสียหาย รอบที่แล้วโจดีที่สุดแล้ว รอบนี้ที่ 3 โจปักหลักสู้เลยใจกลางเวทีเลยนะ ไม่ต้องหนีหรือถอย แม้ว่าจะเคยแพ้มาในรอบที่ 2 ก็ตามที แต่ชนะใจซะใจคนชมทั่วโลก ผมชอบฝีมือโจสู้ด้วยใจ เอาคู่ต่อสู้ให้ได้นะโจ ให้กำลังใจ เข็มขัดเปลี่ยนเอวมาเป็นของโจเมื่อไหร่ กรรมการจะยกมือชูมือให้คู่ต่อสู้โจอีกไหม รอบที่ 3 ปีนี้จะรอชมอีกรอบ มองต่อมาครับ จริงๆแล้วก็ชอบทั้งฉายทั้งโจอยู่แล้ว ตั้งแต่ได้เห็นการให้สัมภาษณ์และการแสดงความจริงใจจากตัวพี่เขาคือความรู้สึกขนลุกทุกทีที่น่าจากการพูดคือเขาเป็นแบบนี้จริงๆ ยังไงก็โจมาแต่ครั้งแรกแล้วครับ แต่ความหวังคงไม่เหมือนครั้งสองแล้วล่ะ สโมคคิน มุมมองต่อมาครับ น่าเบื่ออีกแล้วทั้งๆที่ก็รู้ผลอยู่ดี ทำไมไม่เปลี่ยนคู่ชกบ้าง โจบอลบ้างก็ดี จะเอาแต่เรตติ้ง ไม่ได้ถามคนดูเลย ดราม่า108อีกแน่นอนรอบที่3 มุมมองต่อมาครับ ทำเงินได้ก็งี้แหละ เข้าใจการตลาดสำคัญ คนยิ่งอยากดูเยอะไปอีก หลังจากค้างคารอบที่แล้ว แต่ไม่สมควรแล้วมั้ง ซ้ำๆไม่ไปไหนสักที ไงก็ขอขาดไม่คาใจจบๆเลยนะรอบนี้ มีน็อกมีนับไปเลย มุมมองต่อมาครับ พูดไว้ไม่มีผิดครั้งที่แล้วดราม่า นั่นแหละทางธุรกิจชัดๆเลย มันต้องมีรีแมตช์ผ่านมาแป๊บเดียว บอสประกาศให้รีแมตช์ที่แอตแลนตาอเมริกาเลย มีเวลาซ้อมกันยาวๆงานนี้ การตัดสินชัดเจนแน่นอน ใครพลาดคือหลุดแชมป์ และนักมวยก็รับทรัพย์ค่าตัวสูงปรี๊ดทั้งสองฝ่าย ที่แน่ๆบัตรเข้าชมที่อเมริกาน่าจะแพงมาก เปิดให้จองก็จะเกลี้ยงเลย มุมมองต่อมาครับ ในมุมมองของผม ผมเชียร์ทั้งสอง กับคนแชมป์ก็ดี พี่โจได้แชมป์ก็ดี เขาทั้งสองเป็นนักกีฬาครับ และนักกีฬาที่ดีด้วย และเขาทั้งสองทำเต็มที่เสมอมา มีแต่แฟนๆนั่นแหละที่ทะเลาะกันเอง ทั้งๆที่ความผิดไม่ได้เกี่ยวข้องกับนักกีฬาเลย ยังไงก็ให้กำลังใจนักกีฬาทั้งคู่ได้แชมป์ ยินดี เพราะยังไงแชมป์ก็ยังเป็นของคนไทย อย่าเอาการพนันมาเกี่ยว มองต่อมาครับ ถ้าโจอยากชนะต้องเดินให้สุด หมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ใครพลาดคนนั้นอาจจะหลับ FC นักมวยทั้งสองคนเลยครับ มองต่อมาครับ ผมเชื่อว่าตะวันฉายจะมีความพยายามเป็นทวีคูณ ฟิตหนักกว่าเก่า จิตใจจะเหิมเกริมกว่าเก่า เพราะไฟท์ที่ผ่านมามันไม่มีการยินดีสักเท่าไหร่ และเชื่อว่าไม่ที่จะมีขึ้นในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้จะชัยชนะที่เด็ดขาดของตะวันฉายอีกครั้งหนึ่งครับผม มุมมองต่อมาครับ ถ้าโจชนะก็แค่เสมอตัวไม่มีอะไรที่จะต้องตื่นเต้น เพราะที่ผ่านมาก็สมควรชนะ ไฟต์นี้โจเสียเปรียบตะวันฉายมีแต่ได้ มุมมองต่อมาครับ ใครเบื่อคู่นี้ก็เบื่อไป ผมไม่เบื่อ ใครๆก็อยากเจอแชมป์ อยากเป็นแชมป์ก็ต้องชนะแชมป์ มันก็แค่นั้นแหละ จัดไปคนไทยด้วยกันเอาให้เรตติ้งกระฉูด มุมมองต่อมาครับ ชาตรีจะเอาเข็มขัดออกจากตะวันฉายให้ได้เลย 555 บวก เพราะคนอื่นไม่มีหวัง โจพอมีลุ้น รอบ 3 โจดับเครื่องชนให้จบไป มุมมองต่อมาครับ โจต่อยให้ตาย ถ้าทำให้ตะวันฉายหมดสภาพ มีแต่ถอยไม่ได้หรือตะวันฉายโดนนับไม่ได้สักยก โจก็แพ้ตามสภาพ ใครเล่นโจก็แพ้เสียตังค์เหมือนเดิม ต่อให้เกมโจดูดีกว่าตะวันฉายก็ตาม ก็แพ้เหมือนเดิม มุมมองต่อมาครับ พอเถอะโจ ตะวันฉายน่าเบื่อ ชกไม่สนุกตัดสินก็แย่ ฝรั่งส่วนมากเขาชอบดูรถถัง เอารถถังไปต่อยอเมริกาดีกว่าเยอะ มุมมองต่อมาครับ ไฟท์ที่ผ่านมาเชียร์ตะวันฉายสุดใจ เบื่อพวกเชียร์ฉายเลยเถิด ไฟท์ 3 เชียร์โจเต็มที่ได้แชมป์แน่นอน แชมป์เปลี่ยนมือแพ้อากาศแพ้สถานที่ มุมมองต่อมาครับ ทำไมตะวันฉายต่อยกับโจณัฐวุฒิทะเลาะกัน นี่เป็นการต่อสู้ครั้งที่ 3 ติดต่อกัน หากคุณต้องการเป็นแชมป์ คุณต้องสร้างความเสียหายมากกว่าที่เขาทำกับคุณ มุมมองต่อมาครับ ยังไงต่อยรู้เลยว่าโจแพ้ แพ้เพราะลูกรัก ต่อยไปตะวันฉายก็ชนะอยู่ดี มวยเวทีมันสกปรกตั้งแต่ไฟท์ที่แล้ว แล้วผลการตัดสิน มุมมองต่อมาครับ อย่าทำร้ายตะวันฉายด้วยการรีแมตช์เพราะถ้าออกมารอบแบบนี้แบบเดิม แชมป์หลุดแน่ เพราะตะวันฉายไม่ยอมยินดีต่อรับเข็มขัด ไม่มีเกราะป้องกันแล้วนะ แฟนคลับโจก็ไม่ใช่น้อยเอาเรื่อง มุมมองต่อมาครับ ปัดคำว่ารุ่นพี่และหนี้บุญคุณออกจากหัวสมอง เมื่อต้องขึ้นเวทีไม่ว่าจะเจอกับใคร อยากให้ใส่แบบไม่ยั้ง แม้ว่าอีกฝั่งจะหมดสภาพอาชีพนี้จุดสูงสุดของอาชีพเป็นแค่แชมป์ให้คนจดจำเพียงแค่นั้น ไปให้ถึงคำว่ายอดมวยซะ จะรอดูแล้วต่อจากนี้อย่าให้ใครมาดูถูกได้อีกทางคำพูดและการกระทำ อยากให้เป็นฝ่ายถูกต้องก็ไม่ต้องไปสนว่าจะไปถูกใจใคร จากนี้ขอให้โห่และปิดบัญชีทุกคนที่เข้ามาท้าชิง ใส่ความเหี้ยมลงไปสักครบยกแล้วค่อยมาขอโทษ มุมมองต่อมาครับ จะให้เขาชกกันอีกทำไม มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องชกกันเลย ภาค 3 อยู่ทุกดราม่า แต่ถ้ามันออกมาสูสีและตะวันฉายชนะก็ดราม่าอยู่ดี สงสารทั้งสองคนครับ คนหนึ่งชนะก็โดนโห่ถูกวิจารณ์ว่าลูกรัก อีกคนหนึ่งก็โคตรคนดี แต่จะเอาเขามาให้ตะวันฉายอีกกี่รอบ ถึงเขาจะดูไม่มีอะไร แต่ชกบ่อยๆกับคนเดิมแล้วแพ้ มันก็เสียความรู้สึกเหมือนกันนะสำหรับผม เหมือนเอาเขามาฆ่า มันไม่มีความจำเป็นเลยอะ จะเอาแต่ยอดขายหรือว่ายังไง ทั้งสองโลกมีแค่สองคนเหรอที่ต้องมาชกกัน เฮ้อ มุมมองต่อมาครับ มวยสร้างกับมวยแทน ใครก็มองออกถึงฉายจะชนะคะแนนหรือน็อก คนก็จะว่าเหมือนสามารถกับเจฟเน็ตนั่นละ จนสามารถหายไประยะหนึ่ง อยู่ๆก็กลับมาไม่มีทางกู้ชื่อเสียงได้เชื่อเถอะ แต่ก็เชียร์เพราะคนไทยด้วยกันอยากให้ป้องกันกับต่างชาติที่สุด มุมมองต่อมาครับ มันไม่ได้วัดค่าว่าใครเก่งกว่าใครแล้ว นักมวยมันคิดไปถึงการตัดสินของกรรมการละต่อย2ครั้ง ครั้งแรกก็ไม่แพ้ ครั้ง2ผมว่าชนะ ยังให้แพ้ จิตใจในการซ้อมจะไปอยู่ไหน ผมก็เชียร์ฉายมาตลอด แต่ผมดู2ไฟท์พี่โจไม่แพ้เลย ไฟท์ที่2ให้เสมอ ก็ไม่น่าเกลียด มุมมองต่อมาครับ ถ้าชกเหมือน2ครั้งที่ผ่านมาโจแพ้อีก เพราะชกสไตล์มวยไทย5ยก คือหนีอาศัยเหลี่ยมมวยทรงมวยเอาตัวรอด ไม่สู้ไม่ปะทะ ตีเข้าบ้าน แต่ถ้าสู้แลกลูกน็อกชัวร์ เพราะโจไม่มีลูกหนักที่เด็ด ไม่มีโดนหมัดโดนเตะน็อก 100% มุมมองต่อมาครับ ต้องเข้าใจบอสด้วย การตลาดธุรกิจไม่เก่งจริงจะอยู่ได้อย่างไร ทุกอย่างวางแผนไว้หมดแล้ว เหตุการณ์ที่ดราม่ากันก็เป็นปกติ ว่าการละครอยู่ที่แต่ละคนจะเข้าใจอย่างเช่นโจ ฉายชกที่ผ่านมาแล้วไม่สังเกตกันบ้างหรอทำไมฉายไม่มีลูกถีบ ซึ่งที่ฉายเขาลูกผู้ชาย คงตกลงอะไรบางอย่างฉายไม่ใช้ลูกถีบทุกๆครั้งไม่เคยพลาด ฉายต้องมีลูกถีบชกกับโจที่ผ่านมาเขาใช้ไปไม่กี่ทีเลยใช้นิดหน่อยเองมองต่อมาครับรอบนี้ผมก็ยังเอียงๆมาทางเจ้ากันนะอยากรู้เหมือนกันว่าพี่หวังจะแก้เกมมายังไงส่วนโจผมว่าเขาน่าจะชกสไตล์เดิมเพราะดีอยู่แล้วแต่รอบนี้น่าจะมีบวกเพิ่มบ้างเพราะต้องการความชัดเจนมากกว่าเดิมผมว่าการชนะคะแนนเหมือนเดิมครับแหมวิเคราะห์ยังกับเซียนเพิ่งดูมวยเมื่อต้นปีนี้เอง มุมมองต่อมาครับรอบนี้ตะวันฉายจัดหนักให้แน่รอบที่แล้วก็หนักเหมือนกันอาจจะดูสูสีเพราะโจมีเถียงตลอดแต่ถ้าดูดีๆไม่สูสีเลยตะวันฉายเตะ1แข้งเท่ากับโจเตะ2-3แข้งยืนแลกกันคนละทีตะวันฉายได้เนื้อกว่าเห็นๆถ้ายังไม่เข้าใจไปดูมวยสากลสมัครเล่นเขาให้คะแนนกันก่อนออกอาวุธเยอะใช่ว่าจะได้คะแนนเยอะ มุมมองต่อมาครับ คู่ตะวันฉายกันอีกแต่รถถังยังไม่มีเลยคนอื่นเขาชกกันบ่อยไม่ต้องไปรอทาคิรุหรอกต่อไปควรจัดรายการให้รถถังชกมวยไทยได้แล้วให้ใครชิงก็จัดมาเลยจะได้ไม่ห่างการชกมวยไปนานจะได้ตั้งใจทำน้ำหนักมากกว่าเดิมถ้าทำไม่ได้ก็ปลดแชมป์ออก ไฟเจอซูเปอร์เล็กแพ้เขามานึกว่าจะทำให้ดีขึ้นแต่เปล่าเลยควรมืออาชีพมากกว่านี้ ชอบประมาทไม่ซ้อมเต็มที่ ไม่ค่อยคุยอาหาน่าจะไม่ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยเป็นแบบนี้มานานแล้วถ้าคนที่ติดตามจะรู้ไฟเดนิสถือว่าเป็นบทเรียนให้รู้ว่าตัวเองมาถึงจุดทำน้ำหนักยากแล้วควรตั้งใจให้เต็มที่เดี๋ยวจะมีพวกโง่ๆไม่รู้เรื่องอะไรมาเคลมมาแซะ มุมมองต่อมาครับการจัดแบบนี้เอาตรงๆมันดูแปลกๆทั้งที่เพิ่งเจอกันมาตัดสินควรจบไปแล้ว ในเมื่อตัดสินให้ตะวันฉายชนะก็ชนะไปดราม่าอะไรเดี๋ยวก็ค่อยหายไปเองแล้วจะมาเจอกันใหม่เว้นสักปีค่อยกลับมาผมรู้สึกว่าดูดีกว่าเยอะแบบนี้มันดูเหมือนมวยกระแสตามเรตติ้งแต่เชื่อเถอะคนดูเบื่ออย่างนี้ใครคาใจก็ขอกันได้ดิมาตรฐานการเจอใครวัดจากอะไรเพิ่งจะชิงกันไปแบบนี้ก็ได้หรอ มุมมองต่อมาครับส่วนตัวผมเคยชอบตะวันฉายมาก่อนครับตั้งแต่เอามาต่อยวันมาแรกๆเลยครับส่วนโจผมไม่เคยเห็นพี่แกมาก่อนแล้วผมก็เพิ่งมาเห็นครั้งแรกก็ตอนเขาชกกับตะวันฉายไฟแรกและผมก็ติดตามมาตลอดหลังจากนั้นแล้วก็ไปหาคลิปดูอีกทีพอได้รู้จักกับชื่อเขาผมก็ดูคลิปที่ต่อยกับต่างชาติบอกเลยว่าโคตรมันเห็นว่าโจนั้นสไตล์การชกแบบนิ่งๆดูใจเย็นมากผมชอบดูพี่โจแกต่อยบ่อยๆเลยหลังๆนี้ และพี่เขาก็ถ่อมตัวมากครับ นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่เชียร์โจครับรอบนี้ มุมมองต่อมาครับ คราวนี้ให้รู้ดำรู้แดงไปเลย โจอาจจะได้เปรียบตรงได้ชกในถิ่นที่พี่แกทำงานอยู่เรื่องของการปรับสภาพอากาศเวลาการกินการนอนที่นั่น เข้าทางโจเต็มๆ แต่อย่างว่ามันขึ้นอยู่กับฝีมือ ถ้าฉายยังเอาชนะโจได้อีกก็ต้องยอมรับ ฉายเก่งจริงก็ไฟต์นี้แหละ และน่าสิ้นสุดทุกข้อครหาแน่ อยากให้มาถึงไวๆสำหรับมุมมองแฟนมวยชาวต่างชาติในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นของมุมมองแฟนมวยชาวต่างชาติ ที่แสดงต่อไฟต์ที่ 3 ระหว่างโจ ณัฐวุฒิกับตะวันฉาย และท่านผู้ฟังนะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการเกิดไฟต์นี้ขึ้นมา สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ